ต้องขอบอกก่อนเลยว่าการทำนกรุ้งอ่ะมันไม่ได้ง่ายและก็ไม่ได้ยาก สิ่งแรกที่คุณต้องรู้เลยคุณก็ต้องมีนก นั่นมันมกไม่ขำใช่ไหมงั้นไปกันต่อนกขาวดำเพื่อให้มันอีโวเป็นนกรุ้งเรามาดูผมทำกันก่อนอื่นเลยเข้าเกม รอบนี้เดี๋ยวจะเวลตัวนี้ให้ถึงร้อยแล้วก็จะทำนกรุ้งนะไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า แล้วก็มาลุ้นกันนะครับตอนนี้ผมเล่นไปสิบสองนาทีแล้วแต่ว่าเพิ่งมาอัดก็เพราะว่าไม่ชัวร์ว่าจะทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวมันจะอัดเสีย take จริงๆก็เล่นไปหลาย take อยู่เหมือนกัน <laughs> ตั้งแต่เมื่อคืนอะผมเล่นแบบซื้อมาครั้งแรกแล้วผมเล่นสิบชั่วโมงรวดเดียวไม่พักโอ้โหเป็นเกมที่แบบดูดเวลาชีวิตจัดๆเลยครับเวลสามสิบหก ยังไม่ถึงครึ่งทาง สิบห้านาทีเดี๋ยวผมต้องรีบไปเอาไบเบิลอันนู้นก่อนไปได้ไหมไปได้ไหมไปได้ไหมเอ้ยน้องไอ เอ่อเมดูซ่าเหรอ เมดูซ่านะครับตอนนี้เล่นตัว bone นะตัวกระดูก ไป อี เอ็กซ์ พี แน่นๆไปจะได้เวลไวๆไม่ใช่อะไรผมอยากได้เวลจริงๆหลักๆแล้วอยากได้เวลร้อยเพราะว่าจะได้ผ่าน achievement นะแต่ว่าอยากทำนกรุ้งแล้วกันผมเคยปลด achievement นกรุ้งไปได้รอบหนึ่งแล้วแต่อันนี้แบบมันมันดีจริงมันดีจริงมันดีจริงผมบอกเลยนกรุ้งมันดีจริงมันโหดจริงโอ้โหนกโหดจัดจัด เอานกลุงนกลุงเป็นไงผมทำได้โอ้โห ลุงไอ้เชี่ยยิงช้าว่ะไอ้สัตว์ไบเบิลกู ต้องไปเอาไบเบิลเนี่ยแล้วผมก็ได้ช่องว่างอีกหนึ่งช่องนะการทำอย่างเงี้ยผมว่าแม่ง work จัดได้ช่องว่างหนึ่งช่องด้วยรับดีรออะไรล่ะครับได้ช่องว่างหนึ่งช่องสามารถแบบเอาอ่าอัปเกรด ถ้าโจมตีเพิ่มได้ตั้งหนึ่งเอาไปเอาหนังสือก่อนเออนกลุงมึงช่วยกูยิงหน่อย รู้กูรู้สึกว่าแม่งดันกูมาแล้วอันนี้อัพอะไรเต็มไหมมั่งกระดูกเต็มแล้ว ใกล้ถึงหนังสือแล้วเพื่อนหากูไปเก็บหนังสือก่อนอุ๊ย มันมันชักเดินใกล้แล้ว ต้องหาอะไรที่มันแบบสตันออกไปอ่ะเออ แก้วดึงดูดก่อน ไอของสตันแม่งยังไม่มาหนังสือก็โอ้โหช้าเหลือเกินไอ้น้องค่อยๆเดินนะ มาแล้วมาแล้ว นกลุงกูจะได้ยิงรัวๆที รับดี นกลุงยิงรัวๆเร็ว นกลุงไม่ยิงรัวๆแล้วเออ จะยี่สิบนาทีแล้วห้าห้าทันป่าวะแล้วอยู่ตัวแล้วที่เหลือก็อัพโหดๆเลยอ่านกลุงเพิ่มเวล โอ้โหโอ้โห ถ้ามันยิงรัวกว่านี้ผมปล่อยปล่อยเมาส์เลยแหละ <laughs> แล้วปล่อยคีย์บอร์ดปล่อยคีย์บอร์ดนกลุงสวยงาม อุ้ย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 เมอเมอเมอ ให้ตายตายเกือบตายเวียนหัวจัดเลย แล้วเจอตัวระเบิดวิ่งมาตอนเล่นเป็นนกลุงอีกโอ้ my god อ่า นี่ว่ะไป ปลารัวๆปลาปลาน้ำพริกรัวๆปลาน้ำพริกไฟรัวๆอุ้ยมันมาจากไหนกันวะ มันเริ่มโถมมันเริ่มโถม ยี่สิบนาทีมันเริ่มโถม ยี่สิบนาทีมันเริ่มโถมโอ้เหลือแทรกกับนกรุ้งว่ะนกรุ้งได้เรื่อยๆเลยเหรอโหสวยดินกรุ้งแม่งเหมือนแบบบิวบิวเต็มอ่ะสวยสวยโอ้เพิ่มเลือดด้วยสวย สวย น้ำมนต์อภินิหารจะสร้างพื้นที่ damage ทางที่คุณไปแทบไม่ต้องทำอะไรแล้ว โหดๆแล้ว เดินไถอย่างเดียวอะ โอ้ยนกรุ้งไม่ค่อยโดนเลย อ่าบาย cover เออโดน อุ้ยอุ้ยอุ้ย นกรุ้งนกรุ้งทำหน้าที่หน่อย ไปไหนดูดิอ้าวแซ่มีสิทธิ์มีสิทธิ์ถึงร้อยสวยเก้าห้าแล้วเก้าห้าแล้ว สวย เก้าหกแล้ว เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า โอ้โห achievement lock unlock ครับคือมันต้องมีอะไรช่วยช่วยดันแบบช่วยดันให้มอนมันกระเด็นนะครับตอนนี้ผมที่ผมมีดันก็คือกระดูก กระดูกแส้แล้วก็คัมภีร์ ไอตัวทำ damage จริงๆอ่ะคือนกรุ้งกับไอ ไออะไรนะน้ำแข็งเวทโหลเวทที่ปาลงมา เนี่ยปล่อยยืนจริงๆ บ้าโอ้ยสู้มันไม่ได้ โอ้เรียบร้อยครับร้อยสิบแปดเวล unlock แล้วเสร็จสิ้น สวยงามเมื่อคืนเล่นทั้งคืนโอ้โหไม่ unlock แล้วก็มีอะไรมาให้ผมใหม่ไหม ยังไม่มีตัวละครมาใหม่ไม่รู้ต้องทำยังไง ต้องก็ปลดล็อก achievement กันไปนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับเกม Vampire Survivors วันนี้มาโชว์บิวนกรุ้งนะครับเมื่อกี้โอ้เมื่อกี้ลืมให้ดูของก่อนออกอ่าเมื่อกี้ที่ผมใช้เดี๋ยวผมจะขึ้นทีหลังแล้วกันนะ หลักๆผมจะใช้อันนี้นี่ก็เดี๋ยวยังไงมาเล่น ให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับมันก็มันยังมีมอดอะไรต่างๆเดี๋ยวมาลงให้ดูกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ